เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดผสมเทียม สถานีผสมเทียมภายนอกหน่วย หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ดำเนินการผสมเทียมให้กับเกษตรกรในห้วงวันที่ 12 ตุลาคม 2567 ถึง 18 ตุลาคม 2567 จำนวน 5 ราย ติดตามลูกโคเกิดจำนวน 2 ตัว พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมได้เผยแพร่ภารกิจของหน่วย ให้กับเกษตรกรได้ทราบเพื่อเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ เสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป ผู้ได้รับประโยชน์จำนวน 6 ครอบครัว ณ ตำบลคูตัน อำเภอกาบเชิง ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ ตำบลบ้านไทร และตำบลตะเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54
ขอบคุณครับนพค54ที่มาผสมเทียมให้ผม ขอบคุณครับ
พวกเราได้มาพัฒนาการเคลื่อนที่
ขอบคุณเจ้าที่นพค 54 ที่มาผสมเทียมให้ครับ
54 นักรบสีน้ำเงินเคียงข้างประชาชนไทยสู้กับ
ขอบคุณครับ
เจ้าหน้าที่หน่วย
ความยากจนก้าวเดินไปไม่มีไหวพัฒนาชาติไทยเพื่อประชาชนสบายไทย
นพค 54 ที่มาผสมเทียมให้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่54ที่ล้วง
ก็สร้างเส้นทาง
ท้องวัวให้
ผ่านทุ่งข้าวเขียวการเกษตรเจริญไปด้วยใจไม่เลี้ยว
นพค 54 ที่มาผสม เทียม
พัฒนาแหล่งน้ำชีวิตมวลชนเดียว
ให้วัว
ประชาชนร่มเย็นเราจัดการให้เปรียบ หน่วยพัฒนาชาติไทยฝ่าไฟทุกมุมป่า การทำงานไม่มีนายไม่กลัวปัญหามาเพื่อบ้านเมืองดีขึ้น